ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี จากผลการวิจัยได้พบว่าในผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะแรกๆมะกรูดสามารถบรรเทาอาการไม่ให้กำเริบและช่วยชะลออาการได้เป็นอย่างดี 6. มะกรูดป้องกันโรคไมเกรน ถูกต้องแล้วครับมะกรูดสามารถป้องกันและลดอาการปวดหัวอย่างหนักที่เรียกว่าไมเกรนให้ทุเลาเบาบางลงได้เพราะน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดมีคุณสมบัติในการให้ความผ่อนคลายลดความเครียดที่เป็นสาเหตุของไมเกรนได้เป็นอย่างดีการสูดดมน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดช่วยให้ท่านผ่อนคลายแก้อาการหน้ามืดเป็นลมวินเวียนศีรษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ที่กำลังท้องกำลังไส้ถ้าได้สูดดมน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดจะช่วยให้ท่านหายจากอาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดี ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงกับความ